สวัสดีครับมาพบกับช่องวัยรุ่นสายแบกอีกแล้วครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำแล้วก็จะมารีวิวนะครับ ผิดถูกประการใดก็ขอโทษด้วยนะครับ เรื่องหัวพอดีมีพี่ๆถามมาว่าเบอร์หัวฉีดกับต้นหัวฉีดเนี่ยครับ ว่ามันอยู่รุ่นไหนใส่รุ่นไหนจะดีไม่ดีครับที่ผม นี่ตัวนี้ผมขายต้นละพันนะครับ ใช้งานปกติเบอร์53พอดี พี่ๆในกลุ่มก็ทักมาถามครับผมแล้วก็จะลงคลิปให้ดูนะครับ วิธีดูง่ายๆเลยครับนี่มันจะมี number อยู่ครับ เห็นไหมเบอร์53ครับนี่เรียกเบอร์53เบอร์53นี่จะอยู่ในเบอร์53จะไม่มีกรองนะครับ นี่จะเป็นแผ่นเหล็ก แผ่นเหล็กตันเลยครับผมแผ่นเหล็กน้ำมันก็จะเข้า3รู ซูมให้ดูนี่ แผ่นเหล็ก นี่หน้าตาก็ เอา d-max คอมมาเร็วตัวแรกครับน่าจะอยู่ปี 05 ถึง 07 นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ จะเป็นเบอร์53ครับผม เราก็มาดูได้เลยครับที่ผมแนะนำนี่ เราก็มาดูตัวนี้เบอร์53ครับผม d-max ตัวแรกจะไม่มีกองนะครับ จะไม่มีกองเอาตัวแรกก่อนนะครับจะไม่มีกองอันนี้ นี่เบอร์53แล้วก็ถ้าเป็นเครื่อง 3,000 นะครับ จะเป็น 5F นะครับจะเขียนในตรงนี้เลยเลข5จะอยู่ในเครื่อง d-max 3,000 ตัวแรกถึงปี 2011 นะครับผม ปี 2011 ปึ๊บแล้วก็มาตัวถัดไปครับก็เป็นยูโร2เนี่ยผมก็ไม่มีเบอร์แล้วครับเรายูโร2ก็จะเป็น เบอร์62ครับ เป็นเบอร์62แล้วก็ ตัวนี้ก็จะมีกองข้างในครับเรามองปุ๊บมันจะมีรูเข้าไปเลยครับมันจะไม่มีไอ้แผ่นเหล็กกั้น เบอร์52นะครับ ประมาณนี้คร่าวๆไปเร็วๆนะครับ แต่พวกปลายเนี่ย แล้วแต่นะครับปลายมี947มี965มีบอสมี901ไม่เกี่ยวนะครับผมพูดเรื่องแค่ต้นเฉยๆนะครับเนี่ย แต่ต่อไปก็เป็น อันนี้จะอยู่ในปี d-max ปี 08 ถึง 2011 ครับผม d-max เก่านะครับข้าวหลามตัด แล้วก็เป็น All New นะครับ Euro 3 Euro 3 ก็จะเป็นเบอร์ 71 นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เราก็ดูที่เดิมนะครับเบอร์ต้น 71 จะอยู่ตรงนี้ จะเขียนว่า 71 รูน้ำมันก็จะเป็นเหมือนยูโร2เลยครับจะมีกองน้ำมันข้างในมองเข้าไปทะลุได้ มองเข้าไปมัน จะไม่มีแผ่นเหล็กกั้นอย่างนี้ก็จะเป็นเหมือนกองข้างในครับผม จะอยู่ในปียูโร3นะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นปีไหนนะครับแต่ถ้าเป็นเครื่องยูโร3เครื่อง 2005 นะครับเบอร์ 71 แล้วก็ เป็นเครื่อง 3,000 ก็จะเป็นเบอร์ 72 ครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ต้นหัวฉีดที่ผมศึกษาคร่าวๆกับลูกพี่มา แล้วก็ยูโร4ครับ ยูโร4ก็จะเป็นเบอร์ ยูโร4ก็จะเป็นเบอร์แป๊บนึงนะครับนึกก่อน เบอร์ 94 นะครับ เหมือนเดิมแล้วก็มาดูตัวนี้แหละ นี่แหละ ก็จะมาดูที่เดิมนะครับ เบอร์ 94 เบอร์ 94 นี่ยูโร4นะครับผม ประมาณนี้แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีกรองด้วยนะครับ ก็จะมีกรอง เหมือนยูโร2ครับ เสร็จแล้วก็ไป 1.9 ครับ 1.9 จะเป็นเบอร์ 95 นะครับ คอยดูที่หัวนะครับก็จะ 95 ตรงนี้ เบอร์นะครับเป็นเบอร์ 95 1.9 น่าจะมีเบอร์เดียวนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วก็เป็น 4JJ3 เนี่ย 4JJ3 ก็จะเป็น ขึ้นต้นด้วย A9E ครับผมดูแค่นี้แหละข้างหลังไม่ต้องไปดูนะครับมันเยอะ A9E 7D 3E 6ครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าผมจำไม่ผิดก็จะประมาณนี้ แล้วก็จะมาบอกว่ารุ่นไหนที่ รถแข่งชอบเอาไปใช้กันนะครับ จะมีเบอร์ 62 ต้นนะครับ ไม่เกี่ยวกับปลายครับ ต้น 62 กับ 5F ครับจะเป็นตัวยอดนิยมที่ รถแข่งรถซิ่งจะเอาไปใช้กันครับมันจะเสถียรสุดครับ2เบอร์นี้ครับผม ที่ผมฟังจาก สำนักรถแข่งมาครับที่เขาชอบเอาไปใส่กันนะครับ ตัวอื่นผมไม่แน่ใจว่ามันเสถียรหรืออะไรนี่เปล่า เบอร์อื่นๆนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำต้นหัวฉีดก็จะประมาณนี้ครับผมนี่เบอร์ 53ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ ใช้งานปกติครับพอดีผมเปลี่ยนเป็น เบอร์ 5F ครับรถผมตัวนี้ ก็โอเควิ่งดีอยู่ก็จะประมาณนี้ครับผม ใครสนใจทักมาได้ครับต้นละพันค่าส่งก็ไม่เกิน50 บาทหรอกครับผมก็จะประมาณนี้ครับผม ฝากเก็บความรู้ไว้ด้วยครับเผื่อใคร โดนช่าง หลอกช่างอะไรก็ไปดูที่รถตัวเองนะครับว่าบางคันน่ะ เอาไปทำประสบการณ์ผมนะครับบางคันน่ะรถลูกน้องผม เอาไปทำปุ๊บ ต้นแรกอ่ะ62ต้น3 53ต้น4 53ต้น2ต้น3อ่ะ62ก็มีครับผมสลับกันไปมั่วครับใคร เอาไปสังเกตดูนะครับเผื่อเข้าอู่แล้วเบอร์ไม่ตรงกันแต่ส่วนมากยอดนิยมที่จะเป็นที่ผมแนะนำเลยครับเบอร์62ยอดนิยมจะ62กับ 5F ครับจะยอดนิยมในรถแข่งนะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามช่องวัยรุ่นสายแบกนะครับสาระดีๆที่จะมาแนะนำวันนี้ขอบคุณครับ